สวัสดีครับ นี่คือโปรเฉพาะลูกค้าประจำนะฮะแต่วันนี้เอามาจัดโปร ห้า เดือน ห้า นะครับก็ถ้ายังไม่ลบคลิปนี้แสดงว่ายังมีโควต้าอยู่นะฮะสามารถซื้อได้เลยเพราะว่านี่คือคอลลาเจนกระป๋องสีทองไซส์สองเดือนนะครับเพราะว่าถ้าไซส์เดือนหนึ่งที่ทุกคนซื้ออยู่คือไซส์นี้นะครับแต่อันเนี้ยสองเท่านะครับกระป๋องใหญ่กว่าเดิมกินได้สองเดือนนะครับซึ่งปกติกระป๋องละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่กระป๋องเนี่ยเกือบ แปดพัน นะฮะแต่ว่าราคาโปรโมชั่นที่เราจำหน่ายอยู่ในห้างเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้น สี่ กระป๋องก็จะเท่ากับว่า หกพันสามร้อยหกสิบ แต่วันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เฉลี่ยแล้วเนี่ยโอ้โหกระป๋องละเจ็ดร้อยกว่าบาทนิดๆเท่านั้นเองนะฮะเจ็ดร้อยกว่าบาทแต่ทานได้สองเดือนแสดงว่าเหลือเดือนละสามร้อยกว่าบาทคือปกติอันนี้เดือนหนึ่งจ่ายพันกว่าบาทนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือโปรลูกค้าประจำเราจะให้เฉพาะคนที่มีเบอร์โทรอยู่ฝากเบอร์โทรไว้กับบริษัทแล้วก็โทรมาสั่งซ้ำตลอดนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจัดเลยนะครับเอาโปรนี้มาออกอากาศนะฮะสามารถสั่งได้เลยจะส่งฟรีด้วยครับแม้ว่าจะไซส์ใหญ่ก็ตามนะฮะแล้วก็แถมฟรีนะครับเป็นกล้องฟิล์มนะฮะก็หมุนนะฮะแล้วก็ถ่ายได้เลยแต่เอาไปใส่ฟิล์มเองนะครับดำน้ำได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็ ห้าหกร้อย บาทแถมฟรีนะครับหรือถ้าใครไม่อยากได้กล้องไม่ชอบถ่ายรูปนะครับวันนี้เสนอนี่เลยครับเป็นมาร์กหน้ากากทองคำโมโจนะฮะสี่กล่องนะครับใช้ได้โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยสี่ สี่ สิบหกนะฮะก็เดือนกว่าเลยเพราะว่านี้สามวันมาร์กทีหนึ่งก็ได้นะครับสิบหกแผ่นเลยนะครับเกินโหลด้วยนะฮะกล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสี่กล่อง สามพัน บาทโอ้โห สามพัน บาทแล้วก็เหมือนซื้อมาร์กหน้ากากแล้วได้คอลลาเจนสี่กระป๋องด้วยซ้ำนี่คือโปรสุดคุ้มเลยนะถ้าตัดกล้องไปนะครับแต่กล้องก็แพงอยู่นะถ้าหลายคนยังอยากได้นะแต่ว่าอันนี้เป็นสินค้าที่วันนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่นพิเศษในช่วงห้าเดือนห้านะครับซื้อ colligi กระป๋องใหญ่สี่กระป๋องแปดเดือนนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมฟรีโมโจสี่กล่อง สามพัน บาทนะครับพิมพ์คำว่าสนใจหรือ inbox มาได้เลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ